สวัสดี FC ทุกท่านนะครับก็อยู่กับผมถูกใจสายช่างเหมือนเดิมนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ก็จะพามาดูนะครับสาเหตุหลักๆนะครับของ 110i คันนี้นะครับที่มันพังครับพังเพราะว่าอะไรนะครับ ก่อนอื่นก็มาดูจุดนี้ก่อนนะครับเนี่ยผมรื้อออกมาหมดแล้วก็คือ สภาพลูกสูบนะครับมีรอยนะครับเห็นไหม สภาพลูกสูบก็มีรอยเยอะเลยนะครับคือกำลังอัดไม่ดีแล้วนะครับ เวลาสตาร์ทรถอะควันจะไหลนะครับเนี่ยก็เพราะว่าสาเหตุก็มาจากลูกสูบแล้วก็กระบอกสูบเสียนะครับเพื่อนเนี่ยเห็นไหม อันนี้ผมขูดเขม่าทิ้งไปแล้วนะ สาเหตุหลักๆเลยก็คือรถคันนี้ครับขับอย่างเดียวไม่ค่อยได้ดูแลนะครับเพื่อน อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของชุดคลัตช์นะครับเนี่ยเห็นไหม เนี่ย ก็คือขับอย่างเดียวไม่ค่อยดูแลเรื่องน้ำมันเครื่อง แล้วก็ รถคันนี้เคย ทำมาแล้วหรือเปล่าผมก็ยังไม่รู้นะ แล้วก็รถคันนี้เคยเปลี่ยนชุด โซ่ราวลิ้นแล้วก็ลูกยางตัวดันโซ่นะครับต่างๆครับ แล้วเวลาเราเปลี่ยนไปแล้วอะ ช่างบางคนก็ไม่ได้แกะฝั่งนี้เคลียร์นะครับ ต้องเวลาถ้าเราไปทำชุดลูกยางโซ่ราวลิ้นอะลูกยางตัวดันโซ่ ถ้ามันแตกถ้าเราเปลี่ยนใหม่เราก็ต้องเปิดฝั่งนี้ครับมาดูเพราะว่ามันจะมากองอยู่ข้างล่างใต้ที่ปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมันจะไปตันนะครับทำให้น้ำมันเครื่องไหลไม่สะดวกนะครับ ฉีดออกข้างนี้ไม่ได้หรือว่าฉีดที่ข้างเสื้อข้างลูกอะใต้กระโปรงลูกมันไม่ฉีดนะครับ ก็ทำให้รถลูกสูบมีรอยลูกเบรกลูกติด ก็ปัญหาที่ตามมาก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมจะพามาดูครับ จุดสำคัญตรงนี้เลย สำคัญตรงนี้เลยครับแทนแทนเนี่ยเพื่อนๆดูนะ โอ้มีเศษอะไรไม่รู้เต็มแล้วครับ เดี๋ยวผมจะเคลียร์มาให้ดูนะว่าจะเจออะไรกันบ้างเพื่อน อันนี้จะเป็นตะแกรงน้ำมันเครื่องนะครับ ทุกๆ1 ปี2 ปีอ่ะถ้าจะให้ดีอ่ะให้เพื่อนเปิดฝาชุดคลัตช์ ฝั่งนี้มาแล้วก็มาเช็คตะแกรงน้ำมันเครื่องครับว่ามีอะไรอุดตันหรือเปล่านี่เห็นไหม ข้างล่างจะเป็นน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องข้างบนก็จะเป็นช่องตะแกรงนะครับแล้วก็จะมีเศษอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย เดี๋ยวผมจะแคะมาดูนะว่าที่มันอะไรอยู่ข้างในเนี่ยมันคืออะไร ใครที่จะ service นะครับ ก็คือหาเชือกมัดแบบเนี้ย เอาขาตั้งเอาขาเบรกนะครับ ลงแล้วก็มัดไว้ เพราะว่าเวลาเราทำงานตรงเนี้ยมันจะโล่งนะครับ มันจะง่ายไม่เกะกะมือนะครับเอาละครับเดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับเนี่ยที่มันเป็นข้างในกันนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะเคลียร์มาดูนะจะเจออะไรบ้างนะ เดี๋ยวก่อนอื่นผมต้องเอาตะแกรงครับ ใช้คีมนะครับ ดึงตะแกรงออกนะครับ ก็ใช้คีมนะครับ ดึงออกมานะครับ เนี่ย มันจะเป็น ตะแกรงน้ำมันเครื่องเห็นไหมจะเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ย ดึงออกมาก็จะเป็นลักษณะนี้ ดึงออกมาแล้วนะครับ หลายคนสงสัยว่าจะใส่แบบไหนนะคือ มันจะเป็นเหมือนจานข้าวเห็นไหมเนี่ยเราที่เหมือนจานข้าวอะหงายขึ้นแบบนี้เห็นไหมใส่เข้าไปข้างบนก็เหมือนจานข้าวนะครับ ใส่ประมาณนี้ เห็นไหมมันจะมี ดูข้างๆมันจะมีฝั่งแหลมกับฝั่งบานนะครับ ปลายแหลมอะตรงปลายแหลมที่นิ้วชี้ผมเนี่ยก็เสียบเข้าข้างในแบบนี้นะ เดี๋ยวก็เก็บทิ้งไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยล้างทำความสะอาดใหม่นะครับ เดี๋ยวมาดูข้างในต่อนะครับว่าเกิดอะไร ขอเคลียร์ดูก่อนนะครับ เยอะนะครับ อะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย ขอเคลียร์ออกมาก่อน เศษอะไรไม่รู้นะครับ เยอะเลย เศษอะไรไม่รู้นะครับ เต็มหมด ก็ถ้ามันตันเยอะๆอย่างเงี้ยทำให้น้ำมันเนี่ย น้ำมันเครื่องครับไม่ค่อยไปเลี้ยงนะครับ น้ำมันเครื่องต้องไปเลี้ยงทุกส่วนในของเครื่องยนต์อ่ะเมื่อ มันตันตรงเนี้ยปั๊มน้ำมันข้างล่างจะมีรูอยู่เห็นไหม ข้างล่างนี่จะมีรู ของปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับเนี่ยรูตรงไหนท่อตรงนี้เห็นไหมจะมีท่อตรงนี้ เนี่ยท่อตรงเนี้ยไอ้ท่อที่ผมชี้เนี่ยมันจะเป็นรูมาหาตรงเนี้ยถ้าน้ำมันเครื่องอยู่ตรงนี้ใช่ไหม มันก็จะดูดเข้าไปหาปั๊มนี่ก็จะเป็นปั๊มน้ำมันเครื่อง ปั๊มน้ำมันเครื่องนี้ก็จะปั่นครับส่งมาออกรูนี้เห็นไหมเนี่ย รูนี้หนึ่งรูแล้วก็ข้างในหนึ่งรูนะครับที่เอาไว้ฉีดกับใต้กระโปรงลูกสูบครับถ้าว่ามันตันครับ มีปัญหาแน่นอนครับ คือเครื่องยนต์จะไม่มีน้ำมันหล่อเลี้ยง ไปหาชิ้นส่วนต่างๆทำให้เกิดการสึกหรอครับเกิดลูกสูบติดได้หรือว่าอาจจะเป็นชุดแคมชุดหัว กระเดื่องอะไรต่างๆเกิดความเสียหายครับเพราะว่าน้ำมันเครื่องไปเลี้ยงไม่ดีครับเพราะว่า เวลาเรา ทำเครื่องทำอะไรอะทำเครื่องฟิตอะไรเสร็จแล้วหรือว่าไปเปลี่ยนโซ่เราลิ้นเปลี่ยนลูกยางดันโซ่เราก็ต้องมาเคลียร์ฝั่งนี้ด้วยถ้าไม่เคลียร์ก็จะเกิดสาเหตุเลยประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็จะเป็นประมาณนี้ หลังเคลียร์เสร็จแล้วก็โล่งๆไม่มีอะไรครับก็ ทำความสะอาดตะแกรงชุดนี้ล้างน้ำมันเบนซินเป่าให้สะอาดแล้วก็เสียบเข้าที่เดิมได้เลยครับก็คือเป็นอันจบนะ แต่นี่ก็จะเป็นเศษนะครับเนี่ยเห็นไหมจะเป็นเศษ ที่แคะออกมานะครับแคะออกมาจะเป็นเศษต่างๆคือรถคันนี้ ใช้งานอย่างเดียวไม่ค่อยได้ดูแลครับแล้วก็คนทำก่อนแรกก็คือไม่ได้เช็คด้วยว่าเปิดฝั่งคลัตช์เคลียร์ขยะอะไรต่างๆครับ คือพังเยอะนะครับคันนี้เนี่ยเดี๋ยวก็ผมก็เคลียร์ดูนะว่าเจออะไรอีกไหม เจออะไรแปลกๆไหมเนี่ย อาจจะมีเศษอะไรอีกไหมตรงนี้เนี่ยตรงนี้ก็ต้องหาเหล็กหาอะไรแย่ดูนะครับว่า อันนิ้วล้วงดูก็ได้ว่ามันจะเจออะไรอีกไหมเมื่อกี้เจอเศษอะไรไม่รู้เต็มไปหมดก็เคลียร์ออกแล้วนะครับ อยู่ข้างใต้เนี่ยมีอยู่ไหม หรือว่าจะใช้แม่เหล็กนะครับแปะตรงนี้ผ้าเทปพันแล้วก็เคลียร์ดูครับว่า จะดูดอะไรเจอหรือเปล่า อันนี้เป็นปั๊มน้ำมันเครื่องอะเฟืองปั๊มน้ำมันเครื่องก็โอเคอยู่นะ ใช้ได้อยู่นะครับจับแล้วยังลื่นๆอยู่ก็ ไม่มีอะไร ส่วนนี้ก็ไม่เป็นไรครับคือเวลาเราเปลี่ยนพวกชุดโซ่ดาวโซ่เราลิ้นอะไรพวกนี้เราก็ต้องเคลียร์นะครับถ้าไม่เคลียร์ขยะมันจะไปตันอยู่ฝั่งนู้น เนี่ยก็คือถ้าทุกอย่างนะครับ ถ้าว่าเราได้ service ทำการเปลี่ยนอะไรพวกเนี้ย ถ้าบางครั้งอะแกะออกมาแล้วอะไอ้เฟืองตัวนี้เป็นยางนะครับ มันก็จะสึกหรอแตกเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะครับ ตัวนี้หนึ่งตัวที่มันอยู่ตรงนี้ขากดโซ่นะครับ แล้วก็กระบอกดันโซ่ตัวนี้ลูกยางนะชอบแตกนะครับ แตกแล้วมันก็จะลงไปในรูนี้แล้วก็จะไปกลิ้งไปฝั่งนู้นนะฝั่งนู้นที่จะไปตันกับกล่องน้ำมันเครื่องตะแกรงน้ำมันเครื่องครับ แล้วก็ตัวนี้อีกตัวนะครับที่อยู่กับเสื้อสูบนะครับ ตัวนี้ก็ต้องเช็คด้วย ถ้ามันบิ่นมันหาย ก็ต้องหาเศษให้เจอครับ เพราะว่าฉะนั้นมันก็จะลงในรูนะสองรูนะแล้วก็ถลายไปฝั่งนู้น ก็จะไปอยู่ที่ใต้ตะแกรงน้ำมันเครื่องเมื่อกี้ก็จะไปตันนะครับ น้ำมันเครื่องก็จะวิ่งไม่สะดวกนะครับ หล่อเลี้ยงไม่ได้ก็พังในที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ เวลาจะฟิตเครื่องทำอะไรนะครับ หรือว่าเปลี่ยนชุดโซ่ราวลิ้นลูกยางกดอะไรต่างๆ ก็มาแกะฝั่งนี้ดูด้วย แกะชุดฝาคลัตช์แล้วก็ดูด้วยนะครับ เพื่อจะไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ คือเวลาทำเครื่องไปแล้ว เครื่องยนต์ก็จะได้น้ำมันหล่อเลี้ยงต่างๆ ได้สะดวกนะครับ ถ้าว่าไม่แกะก็คือมันก็ตันอีกนะครับเดี๋ยวก็จะเกิดปัญหาทำไปหลายรอบนะครับ ก็ลูกสูบก็จะเป็นรอยแบบนี้เช็ครูน้ำมันตรงนี้นะครับและอีกที่หนึ่งตรงนี้นะครับ ที่หนึ่งก็จะเป็นรูเล็กๆ ตรงนี้เห็นไหมเนี่ยรูเล็กๆน้ำมันก็จะฉีดตรงนี้นะครับ ก็ทดสอบโดยการเนี่ยเอาหนังยางนะครับ มาคล้องกับเสาเสื้อ แล้วก็ปั่นเครื่องยนต์ดูนะครับ ถ้าเป็น 110i ก็อาจจะใช้คันสตาร์ทนะครับในการกระทืบดูใส่ฝาครอบคลัตช์อะไรให้เสร็จแล้วก็กระทืบดูทำให้ก้านเนี่ยมันขึ้นลงขึ้นลง แล้วก็ดูใส่น้ำมันเครื่องด้วยนะ ปิดฝาข้างนี้ด้วย แล้วก็เปิดเฉพาะชุดบนครับ ก็จะดูว่าน้ำมันออกจากรูนี่ไหมคือผมเคยทำ playlist ในการซ่อมรถไว้อยู่นะครับ playlist พวกฟีโน่อ่ะก็เวฟ110 i สกูปปี้ไอก็คือ ไปดู playlist พวกนี้ผมได้ทำการ overhaul เครื่องอ่ะเป็นหลาย EP มากครับ ก็ไปดูครับการเช็คน้ำมันเครื่องปั๊มน้ำมันเครื่องว่ามันฉีดออกตรงไหนก็คือหาไปหาดูนะครับ ก็คือเนี่ยคลิปนี้ผมจะไม่ได้บอกวิธีทำครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสลูกค้ามีงบทำคันนี้ผมก็จะได้เช็คให้ดูนะครับเนี่ยคันนี้เช็คตรงนี้เห็นไหมคือว่าตอนนี้ยังเช็คไม่ได้ครับ คือว่าต้องปิดฝาทั้งสองข้างนะครับ แล้วก็ใส่น้ำมันเครื่อง แล้วก็ถึงจะสตาร์ทถีบคันสตาร์ทดูนะครับน้ำมันก็จะออกจากรูเล็ก ๆ ตัวนี้นะครับเนี่ยก็เป็นการเช็คเบื้องต้นนะครับเนี่ยรูเล็กๆตัวนี้ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ไว้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้ามีคลิปสาระดีๆอะไรเกี่ยวกับคันนี้เดี๋ยวก็จะมาอัปเดตต่อนะครับคันนี้ก็ สภาพยับเยินซะเหมือนกันเนี่ยลูกสูบพังไปหมดอะเอาละครับไปเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ